สวัสดีค่ะพบกับช่องแสบซ่าชาแนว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 นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแชร์ แชร์แนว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 นะคะ
วันนี้นะคะ พี่ไหมกับ
มากับน้องเมยที่พา
น้องเมยจะพามา
มารีวิว
วิวของ
ของเล่น
เล่ นของน้องเมยนะคะ ว่าของน้องเมยมีอะไรบ้างนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คืออะไรน้องเหมยอธิษฐานหน่อย <laughs> ไม่ใช่ บอกหน่อยค่ะ บอกท่านผู้ชมหน่อย อันนี้คืออะไร
ตุ๊กตาแข็งปี๊ด
โอเค อันนี้ก็คือของระบายสีที่มีคนส่งมาให้นะคะ ที่แม่ทำให้ก็แบบนี้แหละ แต่มันก็จะหายเองนะคะ แต่ก็ทำไม่ได้แล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว พังแล้วนะคะ
ไปใช่ค่ะแล้วก็ไปรีวิวบ้านกันด้วย
อันนี้ ของเล่นของน้องเหมยนะคะ
ไปรีวิว
ก็คือโทรศัพท์โลโลโลหนึ่งสองสามเช็คเช็คนะคะ
พี่มา
อันนี้ก็คือเด็กน้อยกเว้กเว้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำหวานของกินของน้องเหมย อันนี้คือไก่นะคะ อันนี้ก็คือของเล่นของน้องเหมยเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ
อันนี้เป็นเหรอ
ของตัวเองก็มาอยู่ตรงนี้ดิคะมารีวิว
ไปรีวิว
อันนี้ก็คือของเล่นกระจุกกระจิกนะคะ อันนี้คือตุ๊กตา อันนี้ก็คือรถนะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะของเล่น <laughs> โต๊ะของน้องเหมย วันนี้นะคะก็มารีวิวตุ๊กตาของเล่นของตุ๊กตาของน้องเหมยนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ น้องเหมยบอกอะไรอีกอะ
มารีวิวนมกันต่อค่ะ
โอ้ย อันนี้แหละบ๊ายบาย